มึงไอ้ตัวปลอม มึงไอ้ตัวปลอม เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยนี่ใครเนี่ยข้างหลังใครเนี่ยโค้ดอะไรโค้ดอะไรโค้ดอะไร
ควาย กูกลัวแล้วกูกลัวแล้ว
เอ้า ตัวปลอมมันออกมา
เฮ้ยเฮียมึงตัวปลอมไอ้สัตว์กูไม่เชื่อมึงหรอก เฮ้ยมึงใครอ่ะ
ตัวปลอมมันออกมา
ไอ้ควายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวปลอมมา
ไอ้เหี้ย
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวมันก๊อปเสียงเรา
มึงตัวปลอมมะเนี่ยมึงบอกโค้ดมาดิ
กูเดินไปจับ
จับเหี้ยไอ้เหี้ยตัวปลอม
ดิวใช่มึงปะ
กูได้ยินเสียงมึง
ยี่จีนไอ้สัส
ไอ้ควายกูตามกูมาตะพี่อะไร
ตัวเราเกมเลยได้ไหมเนี่ย
คำเตือนเตือนคำคลิปวิดีโอนี้อาจมีคำคายหยาบหยาบคาย หรือมีเสียงภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่เพิ่งคลานออกจากท้องแม่ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆหลานเหลน ทวดชวดจูบมั่ว หลอกต้ม
ได้เหรอ ไปเริ่มเลยเริ่มเลย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง thx-Dew ฉันเคยควายรีบกดชิบหายพี่
<laughs>
ไอ้เหี้ยยังไม่ทำเรื่องอะไรเลย เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า บิทเทิลกับบดีนะครับบิทเทิลบดีไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยวชื่อไว้ตรงนี้นะมันเป็นเกมใหม่ล่าสัตว์เอ้ยล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งออกมานะ วันนี้อยู่กับใครบ้างสวัสดีครับพี่ลิฟพี่ลิฟซอสซีพี่ลิฟซอสซีกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่วันนี้เราก็มีสวัสดีครับใครอ่ะเฮ้ยมึงใครเฮ้ย ผมเราก็อยู่กับพี่พี
เรา คำเหลา
ห้องแองคำเหลา
เฮ้ยโค้ดอะไรเฮ้ยเฮ้ยโค้ดอะไร
ปิดไมค์ปิดไมค์ดิปิดไมค์ดิปิดไมค์
เฮ้ยโค้ดอะไรเฮ้ยเฮ้ยโค้ดอะไร
เฮ้ยใจเย็นก่อนรอกูก่อนเฮ้ย คนลับคือไอ้ควายจีนไอ้ควายจีนนะ โอเคนะ
โอเคโอเค ไอควายจีน
รู้ๆกันนะรู้ๆเฮ้ยอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ไอควายจีนไอควายจีน
เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้มาด้วยกันมาด้วยกัน คนไหนตัวจริงวะ
เฮ้ยไอตรงไวรัสมันคืออะไรวะ
หนึ่งไอเหี้ยหนึ่งเหี้ยหนึ่งไอเหี้ยหนึ่งไอเหี้ยหนึ่ง
ระวังนะ มัน มีตัวอะไรเปล่าไอ้ควาย เอ้าแล้วกด
ไอเหี้ยหนึ่งไอเหี้ยหนึ่ง
ไอ้เหี้ยหนึ่งไอ้เหี้ยหนึ่ง
ไอควาย
ไอ้เหี้ยหนึ่ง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 
ไอ้เหี้ยตัวอะไรเข้าหลังกูวะ
นี่มาดิมาดิ
เอ้ยใครได้ทำสิ
อยู่กันสามคน เราแค่อยู่กันสามคนแล้วพอมันมีตัวมาแล้วก็วิ่งหนีแม่งเลย
ไอ้สัตว์แล้วกูจะวิ่งทันไหมอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะ
มันมืดจังวะเฮ้ยอะไรอะ
เอาล่ะเอาล่ะวันนี้เราจะมาเป็น
อ๋อ วิ่งทันไม่ทันแต่ทันด้วยเกต
นักซ่อมท่อประปานะ คนครับสวัสดีครับ เฮ้ยมันแหลกจังวะเฮ้ยมันโหลดผีอยู่เฮ้ยทุกคน
ไอ้เหี้ยหนึ่ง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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหนึ่งไอ้เหี้ยหนึ่งเหี้ยอะไรตัวปลอมเหรอเฮ้ยมึงตัวปลอมปะเนี่ย
ไอ้จอนจำ อ๋อ อยู่กันสามคนเราแค่อยู่กันสามคนแล้วพอมันมีตัวมาแล้วก็วิ่ง
ไอ้เหี้ยหนึ่งหมาไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ย
หนีแม่งเลยป่ะ
เฮ้ยมันมีตัวปลอมไอ้
ไอ้หัว
ไอ้เหี้ยตัวปลอมมาน่ะตัวปลอม
เหี้ย
เออ
มาไอ้เหี้ย
เราแค่อยู่กันสามคน
มันได้ยินว่ากูพูดไอ้เหี้ยหนึ่งใช่ปะ
มึงใครอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยใครอ่ะข้างหลังใครอ่ะโค้ดอะไรโค้ด
กู
เอ้ากูตายไอ้เหี้ย
อะไรโค้ดอะไร
ไอ้ควายยีนไอ้ควายยีน
โค้ด
ไอ้ควายจีน
อะไรโค้ด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยหนึ่งไอ้เหี้ยหนึ่ง
ไอ้ควายจีนโอ้โหเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวปลอม
เอ้ากูตายแล้วเอ้ากู
ตัวไอ้เหี้ยมึงตัวปลอมไอ้สัตว์กูไม่เชื่อมึงหรอก เฮ้ยเร็วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยนี่ใครอ่ะข้างหลังใครอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ใช่กู
โค้ดอะไรอยู่กันสามคนเราแค่อยู่กันสามคนเลย
ไม่ใช่กู ไอ้ลี่ไม่ใช่กูกูออกมาแล้วกูออกมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยเหี้ยนี่ใครอ่ะข้างหลังใครอ่ะโค้ดอะไรโค้ดอะไรโค้ดอะไร
ควายโคตรกู อีดอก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 จีนอีดอกจีนเอ้ยกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วอ้าพ่อมึงตาย เอากูโดนตาย
ตัวเหี้ยอะไรไล่มึงอ่ะ
ไอ้กูจุกเลย
ไอ้เหี้ยแม่งมีเสียงฮูฮูฮูด้วย
เอาพี่มันดูยังไงอ่ะกูอยากดูบ้างอ่ะ กูอยากเป็นมุมมองคนดู
กูตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เออแล้วมึงดูคนยังไงอ่ะ พี่เรียกกูเห็นแล้ว
ไอ้ลีแม่งเงียบจัดเลยกูไม่รู้นะมันพูดอะไรอยู่
เฮ้ยไอ้ควายพี่กูตื่นมากูตื่นมา กูตื่นมากูยังไม่ตายฉันแก่ตรงนั้นฉันยังไม่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยดิวช่วยกันด้วย
แก่
ไอ้ดิวนั่นไม่ใช่กู
กูไม่อยากเล่นเลย ดิวใช่มึงปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่เสียตัวปลอมตัวปลอมไอ้ควายมึงตัวปลอมกูไม่เชื่อ
ไอ้เหี้ย
ดิวไม่ใช่มึงป่ะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูมึงไปไกลๆเลยเหี้ยกูกลัวกลัว
เฮ้ยกูโดนลิงไอ้สัตว์
ลีกับกูอะไรเนี่ย ไอ้ลีเมื่อกี้กูได้ยินเสียงมึงมัน
มันไม่ใช่ลิงเฮ้ยมึงดูดิมึงดูกูดิมึงดูกูดิกูโดนไล่ไอ้เหี้ยกูโดน
ชอบจัดเลยคลิป ไอ้เหี้ย
กู
เอาไปเก็บไหนอะ
โดนลิงลากไปแล้วไอ้เหี้ย
ชอบจัด ไอ้ลีฟไอ้ลีฟกูได้ยินเสียงมึง
ยี่จีนไอ้สัส
ไอ้ยี่จีนไอ้สัตว์มึงพูดเหรอ
กูโดนไปจับ กูไม่ได้พูดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันพูดมันด่ามันด่า
ไอ้เหี้ยขำเป็นติมคุ้งเลยสัส
อีแต่มือ
อีดอกอีดอกอีดอกไหนทางออกบอกกูทีไอ้ควายกูตามกูมาตะเพียอะไร ตามกูตะเพียอะไร
เราเกมเลยทำไมเนี่ย
พี่ตาม
เอากูถึงทางออกแล้วกูถึงทางออกแล้วไอ้สัตว์
ถึงทางออกที่อะไร
ว่า
ไอ้เหี้ยตัวปลอมไอ้ตัวปลอม
ต้องเข้าไปใหม่ไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้ตัวปลอมไอ้ตัวปลอมแม่งเดินไล่ตามกูไอ้ตัวปลอมไอ้ตัวปลอมว้าย
เออ เอ้า
ไอ้
ตัวปลอมมันออกมาข้างนอกแล้วกูตาย ตัวปลอมออกมาข้างนอกแล้วกูตาย
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรกูเดี๋ยวกูแบกเอง
เหลือดิวคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยพี่กูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่ตัวคนไหนเจอกูก็กูคนนั้นแล้วแหละ
เชื่อกู ไอ้ควาย
เฮ้ยข้างหลังไอ้ดิว
เฮ้ยอีดอก
ไอ้เหี้ยมันจะรับพาตัวมันจะรับพาตัวอย่างเดียวเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ดิวหนีหนีมันตามมาแล้ว
อีดอกมึงอย่าตามกูมึงมาดิมึงมาดิพ่อมึงตายเหรอพ่อมึงตายนะพ่อมึงตายนะ
อย่าตามกูมึงอย่าตามกู
มึงตามกูพ่อมึงตายนะมึงตามกูพ่อมึงตายนะไอ้ควาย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 ผีเหี้ยไอ้ควายผีเหี้ยไอ้ผีไอ้ผีเลวไอ้ผีเลวอย่าฆ่ากู
อย่าตามกูอย่าตามกู
อย่าฆ่ากู ไอ้ควายไอ้ผีเหี้ยไอ้ผีไอ้ผี ไอ้มึงจะพูดทำไมอะไรลีฟ
เอามันตามมึงอย่างเดียวเลยวะ
ลีฟมึงพูดเหรอลีฟมึงพูดเหรออันนี้มึงพูดเหรอ
กูพูดเองกูพูดเอง
ไอ้ยี่กูตายแน่เลยเหี้ยมันมีมันตามมาตามไปแล้ว
มันยังไม่จับกินเลยเดี๋ยวมันพาไปไหนไปเลย
โอ้โห
เปิดออกมาไอ้เหี้ยเจอเสียงกูไอ้สัตว์แล้วโดนฆ่าเลยเหี้ย
มึงจะ เอามึงปล่อยกูเลยเหรอ
เอาไม่เห็นตูดให้
thank you นะครับขอบคุณที่มาช่วย โอ้ย
Thank you ก็ต้อง thank you แล้วโอ้โห
เอามึงไปไหนรอกูก่อนดิเพื่อน รอกูก่อนกูไปด้วย เฮ้ยมึงไปไหนอ่ะ
กูชื่อดิว
โอ้เยี่ยมเลย
พากูไปส่งที่อื่นเหรอไอ้เหี้ย
เออมึงมาไปส่งกูจุดเกิดเออมึงพากูไปเลยเอ้าแล้วกูว้าร์ปหายเลยเฮียหน้าเทาเลยถือหน้าเทาเว้ย มันพากูไปไหนอะเห็นยังอะกูยังจอนี้อยู่เลย อะไรอะ
มันพามึงไปห้องลับแล้วน่ะ
มันขึ้นสัญลักษณ์อะไรไม่รู้อะเมฆอะ เอ้าแล้วกูตื่นเลยสวัสดีครับ เฮ้ยเรียบร้อยกูออกเลยกูออกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ
ฝนตกลงนึกถึงทีไรก็ยังชุ่มเฮ้ย
เฮ้ย
รีบ
เฮ้ยอะไรกูอะไรกูอะไรกู
นั่นเรานั่นเรา นั่นกูเองกูเอง
คนรับ คนรับคนรับมันคืออะไร คนรับมันคืออะไร
มึงเงียบดิกูจะฟังเสียงมามึงเงียบเลย
คนรับมันคืออะไร
เอ้า ตัวปลอมมันออกมา
คนไม่เนียนอ่ะเอ้าพอมันออกมาพ่อเบื่อกูไม่ได้พูดไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยกูแหลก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 
มันจะไม่วิ่งตามมา
ตัวปลอมมันออกมา
แต่พอมันออกมาเฮี้ยเลยมึงไอ้สัตว์อยู่ข้างหน้า
มึงไอ้ตัวปลอม มึงไอ้ตัวปลอมไอ้ควาย ไอ้ควายมึง
ไม่โคตรเนียนอ่ะไอ้เหี้ยไม่พูดคนละอย่างกับกูเลยเหี้ย
คนรับ คนรับอะไรคนรับอะไร
คนละสถานการณ์เลยเหี้ย
คนรับอะไรคนรับอะไรมึงบอกกูดิ ถ้ามึงบอกถูกกูเชื่อ
ดิวมันมีคนมาดิว
เฮ้ยคนข้างหน้ามาคนข้างหน้าสายสายมาไอ้ดิว
อุ้ย
แล้วเมื่อกี้เดินไปหามันทำเหี้ยเลย
ไอ้ไม่มี
ปิดไมค์ปิดไมค์ดิปิดไมค์ดิ
แม่งมี แม่งมี5-6 ตัวเลยควายเอ้ย
วายเอ้ย
ใจ ลา
Day 2ครับ Day 2 today มันจะดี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  มาครับเรา
ไอ้ตอนนี้เลือดกูพอแล้ว
อาทีดีอาทีดีดีดี
ต้องเดินด้วยกันนะอย่าแยกนะถ้าแยกเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นนะ
อาทีดีอาทีดี
ตั้งแต่มีผีมาไอ้แบบแยกกันหมดเลยอะไม่ได้
ตั้งแต่มีผีมาแบบแยกกัน
ใจ
ไม่ได้อยาก
หมดเลย
ไม่
ไม่ได้
ดม
ไม่เราต้องเอาไอ้นั่นไม่เอาไก่มาตีมันเนี่ย
ไม่ เราต้องเอาไอ้นั่นไม่เอาไก่ไปตีมันเนี่ยตีไก่
ตีไก่มา
เสียงมันสะท้อนไอ้เหี้ยต้องปิดไมค์ดิแล้วกูปิดไมค์ดิก่อน
มา
ไอสัตว์เดี๋ยวตอนโดนผีไอ้บ่าย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวตอนโดนผีไอ้บ่าย
เออรีบปิดไมค์ดิก่อน เดี๋ยวกูเดี๋ยวนี่
เดี๋ยวเราจะพูดโค้ดรัวๆไปแล้วเดี๋ยวเราจะพูดคำอื่นตอนใส่โค้ดโอเคป่ะพูดว่าอะไร
ไอ้ควายจีนไอ้ควายจีนไอ้ควายจีนแล้วก็เราก็สลับนะเราก็เปลี่ยน
ไอ้ควายจีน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 
เรามีสองโค้ดแบบ ทนายพีค
ควายจีนไอ้ควายจีน
ทนายพีคนะโค้ดทนายพีคโอเคนะ โค้ดที่แท้จริงของเราคือทนายพีคแต่โค้ดหลอกคือไอ้ควายจีนไอ้ควายจีนไอ้ควาย
ไอ้ควายจีนไอ้ควายจีนไอ้ควายจีนควายจีนไอ้ควาย
ไอ้ควายจีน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 มึงก็มาไอ้ควายจีนไอ้ควายจีนไอ้ควายจีนกูไม่กลัวมึงหรอกไอ้ควายจีน เฮ้ยลีน่ากลัวลีฟไอ้ควายจีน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 
เฮ้ยไม่ใช่ลิงเฮ้ยมึงดูดิมึงดูกูดิมึงดูกูดิกูโดนไล่เฮียกูโดนเอาไปเก็บไหนอะ
มึง มึงตัวปลอมมะเนี่ยมึงบอกโค้ดมาดิ
กูโดนเอาไปจับ
จับไอ้เหี้ยตัวปลอมตัวปลอมไอ้ควายตัวปลอมกูเจอตัวปลอม เฮ้ยมึงใครอะ
ตัวปลอมมันออกมา
ตัวปลอมออกข้างนอกแม่มึงอะตัวปลอมไอ้ควายว้ากูตาย ตัวปลอมแม่มึง
ปิดไมค์ปิดไมค์ดิปิดไมค์ดิ
ปิดไว้ดิเทีย ไอ้พี่มึงเหรอมึงบอกปิดไว้ดิไอ้สัสเอ้ย
เนี่ยเรามาทางตามไหนดิ
ไอ้เหี้ยมึงปิดไว้ดิพ่อมึงไอ้เหี้ย
เจ๊แม่เราเดินไปแล้วเจ๊เหี้ยเดี๋ยวคนเก๋แบบ
เราอย่าพูดเยอะเดี๋ยวมันก๊อปเสียงเรา
ไม่ก๊อปเสียงมึงอ่ะ
มันทำ quest อะไรได้บ้างเหรอเหี้ย
ไม่ก๊อปเสียงมึงอ่ะพี่ไม่ก๊อปเสียงมึงว่ะเอ้ยปิดไมค์ดิปิดไมค์ดิไอ้เหี้ย
ตายเหรอวะ
ดูมันเดินอยู่เนี่ยเดินขึ้นบันไดเนี่ย
ไอ้เหี้ยจีนไอ้ควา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 ยจีน
ควายจีนควายจีน
ไอ้ควายจีไอ้ควายจีไอ้ควายจี
เฮ้ยนกฮูก
ระวังระวังนะเว้ยตัวปลอมไม่อยู่ข้างนอกระวังตัวปลอมไอ้เหี้ยตัวปลอมไม่มีสองตัวเลยไอ้สัส
เฮ้ยรีบนกฮูก
ไอ้เด็กคู่
ฮอนคุกตาโต
อะไรตัวอะไรอ่ะ
ฮอนคุกตาโต ควายจีนไอ้ควายจีน
กูจะตายแล้วว่ะ นี่อะไรอ่ะ
มันสิไฮแล้วนะ
ระวังนะเว้ยระวังน้องฮูกด้วยน้องฮูกมันจะมา กระแดะนะมันจะมากระแดะตูดด้วย
อะไรอ่ะ
ไอ้ควายจีนไอ้ควายจีน
ไอ้วิ่งมึงอย่าเดินไปอีกเหรอว่า
มันทำ quest ที่อะไรได้ก่อนกูถามจริง
มันต้องนี่มันต้องเก็บของไปขายเปล่า
ไอ้ของอยู่ไหนอะ
แล้วของอยู่ไหนอะ
มันจะอยู่ตามห้องอ่ะมันต้องเดินดูดีๆอ่ะ
มันต้องไอ้ควายจีน
ควายจีน
ไอ้กวาจีไอ้กวาจีระวังนกฮูกแม่งแปลงร่างนะเว้ยนกฮูกแม่งแปลงร่างไงเป็นดีจีนะเนี่ย
ควายจีน นี่
หรือว่าเดี๋ยวกูจะแก้ไปอยู่ห่างจากพีแล้วเดี๋ยวกูกลับมาเป็นตัวโคม
กูได้ยินนะเว้ยไอ้สัตว์
นี่มึงลองออกมึงลองออกไปข้างนอกดิมึงลองออกไปข้างนอกดิ
ควายจีนไอ้ควายจีน
ควายจีน
มึงจะเห็นมึงเห็นกูเว้ยกูรออยู่ด้านนอกที่จริงกูยังไม่ตายหรอก
ไปว่าไปดีกันดีกว่า
ไหนวะ
มันสิไฮแล้วนะ ไอ้ดิวอยู่ไหนเพื่อนไอ้
เฮ้ย
ดิวดิวดิวเพื่อนดิว
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
มันสิไฮ
เนี่ย
ไอ้ดิวไอ้ดิวเป็นไงบ้างเพื่อนสบายดีไหมตายยังตายยัง
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
เอ้าเสียพีคปิดไมค์มาไงอ่ะไอ้พีคไอ้พีคเจพีคเหรอ
เฮ้ย
พีคเจพีคเหรอ ฮะไอ้พีคเจพีคได้เหรอวะ
เอาลิฟ
กูถามจริงไอ้พีคเจพีคได้เหรอวะ
ฝนตกเอา
ฮะ
กูโดนเฉยเลยได้พีเดินเจพีเป็นคือเหี้ยอะไรมึงอธิบายกูทีไอ้สัตว์
กูโดนเฉยเลย พีคเดือนเจพีเป็นคือเหี้ยอะไรมึงอะ
ฮะไอ้เหี้ยเดินเจอตัว
ไปดิ
ไอ้เหี้ยเดินตาที่แล้วเป็นไปได้ไงวะไอ้สัตว์ไอ้พีเจพี
เอง
มึงตายแล้วไหมจริงอ่ะ
มาดิเอาดิเอาดิมากูเปิดเลย มาดูกัน
ตั้งแต่เนี่ย กูรีบไปได้ป่าวะ
เฮ้ย ไหนไอจีไอจีนอยู่ไหน
อันนี้เราพูดแบบธรรมชาติเลยเราอย่าไปกลัวแล้วมันกระจอกมันกระจอก <coughs> อยู่ไหนกันวะ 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 โอ้ยไม่รอกันเลย คนที่ยังฟังสัญญาณอยู่ โปรดรับรู้ไว้ เอว เอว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 
ด้านซ้าย
มาเลยอยู่นี่พ่อมึงตาย
ด้านขวา
ไอพีคมึงเหรอ
ด้านล่างด้านหลัง
กูได้ยินเสียงมึงนะ
กูชื่อดิวดิวโยที่เอาที่
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
พี่ลีกูเจอของ
เฮ้ยมึงอยู่ในอากาศนะ
เฮ้ยลี$8
มันเจอขอได้วะทำไมขอไม่หาง่ายเป็น REPO ไอ้สัตว์
โหล ไอ้เหี้ยกูตายอ้าวเรียบร้อยล้างโคลนกู
แล้วโคโรนโคโรน
โหลแม่มึงอะมึงจะโหลทำไมวะ
มึงเอาร่มมาปิดตัวเองดิมึงเอาร่มมาปิดตัวเองดิเฮีย
เฮ้ยมันมาหามึงแล้วเนี่ย ไอ้ดิวหนีหนีดิว
นกกูพ่อเอ้าโดนยิง
เอาเหี้ย
เออ ไม่
แล้วนกฮูกแม่งฆ่ากูเลย ปอแม่เบื่อตัวปลอมเลยสัส
มันพูดอะไร
มันพูดอะไร
มึงตัวปลอมไหมใช่ป่ะ
มึงตัวปลอมไหมใช่ป่ะ
กูว่ามึงตัวปลอม
ไอ้เหี้ยมือ
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
เฮ้ยกลับบ้านไปซื้อไก่ก่อนเอาซื้อไก่ไปตบกันเชื่อกูเด้อมึงดูดิ70
เฮียมือ
เราไม่มีตังค์สักบาทไอ้เหี้ย
บาทอ่ะ <laughs> เดือน70 บาทเองเหี้ย
บาทอะ เดือน 70 บาทเองเฮีย
ไอ้ควาย แล้วกูซื้อเลยกูเติม Robux ได้ไหมเติม Robux เลย เอานะก็ขอให้จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะแล้วผมจะมาพาพี่หนึ่งมาแบกแล้วกันน่ะหนึ่งน่าจะเล่นโหดนะ เขาเป็นเซียน
ไอ้บ้า
ดิท่อคอเรียดิท่อคอเรีย
สุดไอ้เหี้ยหนึ่งพูดว่า โค้ดคืออะไรไอ้เหี้ยชิบหายเลยสัส
ไอ้สัส
หนึ่งลากโค้ดไอ้เหี้ย
ไม่ชื่อดิวดิวด้วย
เชลนี้เจอกันคลิป
ดิวโดที่เอาไว้มึงที่มึงเอาไว้ยัดตูดมันพูดอย่างเงี้ย
<laughs>